ว่าจะไม่มาหาคนแก่ค่ะเพื่อนๆมาจนได้ค่ะ เพราะว่า ไปอยู่กับลูกสาวนิดเดียวก็เลยมีเวลา เอาของขวัญมาให้แกค่ะ มาหลังบ้านค่ะ โทรมาแล้ว แกดีใจมากค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็ดีใจที่เห็นแก กลัวว่าจะมาไม่ทัน กลัวแกไม่อยู่ แก ดีใจที่เห็นยายเพ็ญแกจำได้ แกก็ถามค่ะว่าชื่ออะไร <laughs> อ้าวปิดซะเนี่ย แกก็ถามเหมือนกันค่ะว่าชื่ออะไร ไปค่ะ ถ่ายวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆชมค่ะ วิวสวยบรรยากาศดีมากค่ะ หิมะเยอะมากค่ะ เอาของขวัญมาให้คุณยาย บ้านแกสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านมีแต่หิมะ ต้นไม้สวย ทิวทัศน์สวย หิมะขาวสะอาดค่ะ วันนี้-15ค่ะเพื่อนๆหนาวมากเลยค่ะ โหดูต้นไม้ข้างทางสิคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ยายเพ็ญกำลังกลับบ้าน เอาของมาฝากคุณยาย ทางเส้นนี้ไม่ค่อยผ่านมาเท่าไหร่ค่ะ เห็นสวยๆเลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ-15ก็นับว่าหนาวมากเลยค่ะเมื่อกี้ ออกไปข้างนอก เมื่อกี้ออกไปข้างนอกโหยหูเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆ นาวิคลาร่า
Det har vi kanskje.
เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปหา อาหารทานค่ะ <laughs> ออกไปละ <laughs> ก่อนยายไปเลย Here we go.
Here we go, here we go, here we go.
<laughs> ไปหาพี่สาวเกค่ะ ไปทานอาหารคริสต์มาสที่นู่นค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญกับคุณแฟนก็ได้ไปทานอาหารที่บ้านพี่สาวของแกค่ะ เลยขออนุญาตถ่ายโต๊ะอาหารที่แกจัดเตรียมเอาไว้ เพื่อที่จะทานวันคริสต์มาสค่ะ เพลงก็ดังก็เลยไม่ให้เพลงเข้าเป็นเพลงคริสต์มาส ถ้าได้ยินเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ แกจัดสวยงามน่ารักแบบเรียบง่าย ส่วนมากจะเป็นสีขาวสะอาด มีเทียนสองเล่ม แล้วก็เอาเครื่องประดับเอาส่วนมากจะเป็นพวกแก้วนะคะ คริสตัล ต้นคริสต์มาสก็เป็นคริสตัลค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ อาหารกำลังทำอยู่ ยายเพ็ญก็เลยถือโอกาสถ่ายโต๊ะอาหารก่อนที่จะทานค่ะ ถ่ายตรงหน้าต่างมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ มีเทียนประจำหน้าต่างก็คือเขาจะใช้ช่วงคริสต์มาสเท่านั้นค่ะ ประดับด้วยกล้วยไม้ แล้วก็ถัดไปก็มีเทียนสองเล่ม ตั้งอยู่บนตู้ของแก น่ารักดีค่ะ มีแสงสะท้อนจากกระจก และถัดมาก็เป็นดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้เยอะค่ะบ้านนี้ ไม่เคยเห็นซันตาคลอสที่แกเก็บเอาไว้ที่เดียวค่ะ อยู่ด้วยกันเป็นจุ้มเป็นคณะ ก็น่ารักดีค่ะซันตาคลอสตัวเล็กๆค่ะ เป็นตัวการ์ตูน ยายเพ็ญมักจะมีซันตาคลอสใหญ่ๆตั้งอยู่หน้าประตูแล้วก็ตรงหน้าต่าง แต่แกไม่ได้จัดอะไรมากมายค่ะ แกเอาซันตาคลอสตัวเล็กๆมาจุ่มเอาไว้ที่เดียวกัน ดูแล้วก็น่ารักดีค่ะ ส่วนซันตาคลอสที่ใหญ่ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงที่มุมห้องกำลังแบกของขวัญไปแจกค่ะเพื่อนๆ สามสหายค่ะ น่ารักดีค่ะบ้านของแกมีไฟสลัวสลัว ก็เลยมีเทียนเล่มใหญ่สองเล่ม มาตั้งไว้ที่โต๊ะเล็กๆที่มุมห้อง ใกล้ๆกับตากับยายค่ะ ตายายก็ยืนอยู่ตรงนี้ อารมณ์ดีมากเลยค่ะ ตรงมุมใกล้แสงเทียนค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ น่ารักดีค่ะซันตาคลอสเล็กๆ ตัวนี้ผอมหน่อยค่ะ ม้าก็ผอมซันตาคลอสก็ผอม สงสัยได้กินอาหารน้อยค่ะเพื่อนๆ มายืนอยู่ตรงมุมแอบอยู่ตรงนี้เองค่ะ เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วได้นั่งนานมากเลย ตอนนี้กำลังจะเปิดแพ็คเปิดของขวัญ ยายเพ็ญเลยแอบถ่ายค่ะ ถ่ายนิดหน่อยเขาไม่ถ่ายแต่แอบค่ะ